สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครัวบ้านการุณ พรรณีเราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำน้ำข้นกันค่ะ ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ เส้นเล็กค่ะ อันนี้เราจะทำทานประมาณ สามถึงสี่ ชามนะคะ เส้นเล็กประมาณ สามขีดค่ะ ถั่วงอกประมาณ สองขีดนะคะ มีลูกชิ้นเจและเต้าหู้เจค่ะ เกี๊ยวนะคะสำหรับทำเกี๊ยวกรอบ ถั่วลิสงคั่วบดค่ะ แล้วก็ผักชีไว้สำหรับโรยหน้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำส่วนผสมของการทำน้ำต้มยำนะคะ ส่วนผสมของน้ำต้มยำนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำเปล่าประมาณ หกร้อยซีซีนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ ข่าเราก็ใช้ประมาณสองข้อนิ้วนะคะ ตะไคร้สามต้นใบมะกรูดสามใบค่ะ รากผักชีที่ทุบแล้วนะคะหนึ่งราก หัวกะทิค่ะหนึ่งถ้วยตวง ซึ่งช่วยให้ต้มยำของเรามีความเข้มข้นอร่อยมากขึ้นนะคะ น้ำมะนาวค่ะสองช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผาค่ะ ที่เราทำไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงซุปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เดี๋ยวสักครู่เรามาทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนการทำน้ำซุปนะครับ เติมน้ำลงในหม้อนะครับ เปิดไฟแรงเลยครับ หลังจากนั้นครับ นำข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปต้มนะครับ
รากผักชีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ปรุงรสด้วยผงซุปนะครับ ซีอิ๊วขาว รอน้ำซุปเราเดือดนะครับ เราถึงจะเติมกะทิกับน้ำพริกเผาลงไปนะครับ หลังจากน้ำซุปเราเดือดนะครับ เราก็จะเติมลูกชิ้นลงไปนะครับ ตามด้วยกะทิสดนะครับ น้ำพริกเผา
น้ำพริกเผานะคะ เราจะมีคลิปสำหรับสอนทำด้วยค่ะ สามารถติดตามได้นะคะ
น้ำพริกเผาเราเนี่ยทำแล้วสามารถที่จะ ประยุกต์นำไปทำเป็นกับข้าวอย่างอื่นได้อีกนะครับ หลังจากน้ำซุปเดือดได้ที่นะครับ เราก็จะเติม น้ำมะนาวลงไปนะครับ ก่อนจะเติมน้ำมะนาวนะครับเราต้องปิดแก๊สก่อนนะครับเพราะถ้าเราเติมลงไปทันทีเนี่ยน้ำมะนาวเราจะขมนะครับ ปิดแก๊สแล้วก็เติมน้ำมะนาวนะครับค่อยๆเติมนะครับเพราะน้ำมะนาวความเปรี้ยวมัน ไม่คงที่นะครับเราค่อยไปปรุงเพิ่มข้างนอกก็ได้นะครับ ก็น้ำซุปต้มยำน้ำข้นเราก็เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็มา ตั้งน้ำให้เดือดนะครับเมื่อน้ำเดือดเราก็นำถั่วงอกลงลวกนะครับ การลวกนะครับแล้วแต่ชอบเลยครับบางคนก็ชอบ นิ่มๆบางคนก็ชอบพอถั่วงอกเริ่ม สุกหน่อยๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะตักขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำเส้นลงลวกต่อนะครับ
ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ เส้นมันจะได้สุกใสนะครับ จะนุ่มเด้ง นะครับ เมื่อได้ที่แล้วเราก็ ตักขึ้นใส่จาน นะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ หลังจาก ลวกเส้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเสิร์ฟ กันนะครับก็ เติม ลูกชิ้นนะครับแล้วก็เติมน้ำซุปลงไป
กลิ่นหอมมากเลยค่ะกลิ่นเครื่องต้มยำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจัดจานให้ดูสวยงามแล้วก็ ไปรับประทานกันเลยค่ะ
นะครับ เราก็จะมาแต่งจานด้วย เต้าหู้ทอด เกี๊ยวกรอบ
ถ้าใครชอบกินเกี๊ยวกรอบกับก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ทอดเอาไว้เยอะๆได้เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยผักชี เล็กน้อยนะครับ ชอบถั่วป่นก็ใส่ถั่วป่นลงไปนะครับ
ถ้าเราใส่ถั่วป่นลงไปด้วยมันจะเพิ่มความมันอร่อยมากขึ้นนะคะ
เสร็จ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะเตรียมตัวรับประทานกันได้เลยค่ะ
เสร็จ เสร็จแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำข้นของเรานะครับ น่าทานไหมอะครับ
เวลาเราจะรับประทานนะคะเราก็จะเพิ่มน้ำพริกเผาไปอีกนิดค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวเพิ่มนะคะชอบเผ็ดก็เติมพริกป่น เวลาเราคนคลุกเคล้าเข้าด้วยกันนะคะ ตัวน้ำก๋วยเตี๋ยวก็จะเข้มข้นมากขึ้น หอมถั่วมากเลยค่ะ วันนี้นะคะครัวบ้านการุณ พรรณีได้นำเสนอก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำน้ำข้นค่ะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะสามารถทำทานกันเองที่บ้านได้ค่ะ ถ้าใครชอบนะคะช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ